ผม อันข้าวต้มเป็นจังใดนะครับผมเฮ้ย
แต่ปะ
รสชาติของข้าวต้มเป็นไงครับ อร่อยใช่ไหมครับ
ร้อนครับ
ร้อนอ๋อ
อ้าว
<laughs> ต้องรอให้มันเย็นก่อนครับ
เดี๋ยว ยังร้อนชิบหายเลย
ถ้าถ้าตักมาใหม่ๆอย่าเพิ่งกินครับเดี๋ยวมันจะร้อนนะครับเดี๋ยวปากมันจะพองได้นะครับ
ก็รอให้มันเย็น รอให้มันเย็นก็นู่นแหละสี่ห้าโมงเย็นนู่นแหละ
โอ้ <laughs> งั้นก็ไม่ได้กินแล้วครับ
ไม่ได้กินแล้วเนี่ย
โอเค
อย่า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 ถ่ายผม
ทำไมครับ
ผมยาน
ผมยันโอเคผม
ยัด
โอ้เอารสชาติเป็นไงครับตอนนี้กินได้แล้วครับพี่โอ ยกยกนิ้วให้เลยใช่ไหมครับ นิ้วนิ้วโป้ง
เดี๋ยวดูกลาง
ไข่มันสุกหรือเปล่าครับใส่ครับข้างใน
ไม่สุกครับผม
ไข่ไข่วันนี้วันอาทิตย์
อืม วันนี้วันอาทิตย์ มันไม่ใช่
เอ้ยวันเสาร์ ไม่สุกมันเลยเลยสุกมาแล้ว
ถูกถูก ถูกแล้ว
ก็ก็ก็นี่มันที่ก็สุกแล้วพี่
วันนี้วันนี้วันอาทิตย์ถูกแล้ว
อ้าวเผื่อ
ถูกแล้ว โอ้ตายแล้ว
หลงวันแล้วครับตอนนี้อยู่ในป่าสองวันสามคืน
โอเค เมื่อวานได้ไปที่ไหนมาครับผม เมื่อวานไป ภูทับเบิก ตอนเช้ามาฝนตกครับก็เลยย้ายมาที่ภูหินร่องกล้า แล้วเมื่อคืนก็อากาศหนาวมากนะครับ
ทายอย่างกูแทนนะพอแล้วพอแล้ว
ใช่ โอเคครับ แล้ว เดี๋ยวผมให้ดูวิวก่อนนะครับ ตรงนี้ร้อนมากครับ มีแต่แดดครับ ไม่มีอะไรเลย
ผมเทใส่หนีเลยวะ
โอเค แล้วเจอกันใหม่ครับผม